เดี๋ยวอีกข้างนึงไว้ไปทำอีกไหมวะเนี่ยแล้วมันติดโควิดอ่ะไปปะเนี่ย
นี่เดี๋ยวกำลังจะเดินไปดู
เนี่ยล้อมหัวกันเนี่ยผมเนี่ยปุ๊บ
ไปดูที่
มาไปอยู่บนเนี้ยไปเนี่ย
ที่จะปลูกไม้นะคะ
เดี๋ยว แล้ว เนี่ยโทรมาเลยจกดอนนั้นมาถมบนน้ำนี่มาเนี่ยเอาไปฮะนะ
อากาศ ฮะ
จกดอนนะนะปิดปลาย่าให้นะให้ปิดน้ำบนเอามาถมนี่นี่ปลูกไม้นะ
ตรงนี้มันเป็นน้ำก็ปล่อยให้มันเป็นน้ำไป
ฮะ
ท่วมแค่ทางเดินก็พอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ท่วมแค่ทางเดิน
ต้องใช้ท่ออีก เอาอีผมบัดนี้เนี่ยท่อวาง
เนี่ย
ท่วมแค่ทางเดินพอ
ตาผมเหี่ยวทอสามนิ้วนะมาใส่เนี่ย
เออ
สองท่อน เนี่ยวางก็ดันทมติดทางนี้เลยนะ
อืมท่วมแค่ทางไม่ต้องไปท่วมอะไรเยอะแยะ
ว่าดันดินนะขึ้นมา
ดันนี่ขึ้น
ทมเลยนะตานะเขาบอกละ
เออดัน
อืม
มัน
เอาท่วมแค่ทางตรงนี้ปล่อยมันให้เป็นเบื้องน้ำไปเลยให้มันเก็บน้ำไม่เป็นไร
เออเอาเอา
ดีจัง
อืมให้มันเก็บน้ำไม่เป็นไร
งั้นก็แทนตก
ไม่ต้องปลูกเว้นไปเลยต้นไม้ไม่ต้องปลูก
อย่าลงนี่นะ อืมอืม
ไม้ไกลๆแถวนี้มันก็ดูดน้ำไปกินได้
เนี่ยแรกมาครับเอาท่อมาวางแล้วก็โยดินนี่ขึ้นมาถม
บอกแล้วเดี๋ยวนี้ตา ทางพอมีเดินพี่แล้ว
เออ
ทางรถนะ
มันก็อยู่ดีคือกันนะ
อาศัยว่า เขาจะมีทางนี้กันไฟพร้อมนะ
เออกันไฟ
ขับรถเข้ามา
เป็น อ่า
เออ
ขับรถเข้ามาสบายเลย
เนี่ยรถข้ามมาเนี่ย นี่
เนี่ยท่มให้มันเป็นทางเดิน เป็นทางรถนั่นแหละท่มแค่ตรงทางรถตรงนู้นไม่ต้องปล่อยให้เป็นน้ำไปเลยเป็นบ่อน้ำไปเลย ไม่เป็นไรปลูก ส่วนที่มันปลูกได้พอ
บ่ไหวหรอกถ้าบ่ไถอะ
ไม่ต้องไปขุดน้ำ
เนี่ยขุดหลุมไว้เนี่ย ขุดไปมือเช้ามือซอยขุดไว้ จากหลุมละยี่สิบสามสิบกว่าหลุม
อันนี้แนวอะไร
คอยปุ๊กกอยปุ๊กบักมองไว้กินเนี่ยว่ามันเล่นไงว่า แล้วก็ปุ๊กไม้พยุงไปพร้อมเนี่ย
อันนี้อันนี้ทำอะไรนะ
ว่าอีทำหัวอี
งัว
ปุ๊กกอยปุ๊กบักมองไว้กินเนี่ย
กล้วยในนี่งัวบ่เข้าไปบ่ให้งัวเข้า
เนี่ยทางนะเดี๋ยวเลี้ยบไปเนี่ยนะดันเลี้ยบไปนะเลี้ยบบน
กัน
หลุมหัวแล้วออกไปพูดนะ ของที่เราปุ๊ก ไม้ไปแล้วนะไม้พยุงนะ เอาไม้สักมาจากสามสี่ร้อยพอดีเนาะเล็กมาปุ๊กสับกันนะ
อ่ะพยุงก่อนไม่ต้องสลับถ้าปลูกห่างบ่เป็นไร ถ้าปลูกห่างบ่เป็นไร อ่ะพยุงให้ปลูกให้หมดก่อนพอ
โอ้ยปุ๊กกับปุ๊กเท่านั้น
ถ้าเอาไม้สักไปเอาแป๊บเดียวมันก็ได้แล้ววันเดียวมันก็ได้แล้ว
มาปุ๊กเที่ยวเนี่ยนี่ไปพยุงไม้สิ
พออีอย่างบ่ปลูกอีเวนไปก่อนก็ได้เดี๋ยว ปลูกให้มันเสร็จก่อน เอาทีละอย่าง แค่คน ไม้ให้หมากับเมยจังแล้วผ่านแค่ผ่านต้นนะเมยจังแล้ว
เนี่ยเนี่ยลองพูดดูด้วยนะเนี่ยมันธรรมดานะพูดนะ กว่าอีได้กว่าอีเลวปะเนี่ยเป็นพันพันลุ่มเนี่ย มันไม่ใช่ของธรรมดา บ่ไทยบ่ไทยนะดูเขาผมหกเหมือนมันนะไปมาก็ยากมันนะเที่ยวก็อีบ่ตรงบ่เนี่ย เออปลูกแล้วเราหกขึ้นทีหลังนี่ดีเดตาทับเรา
เออเออเฮาเฮาอยู่ดูได้หู้แนวมัน
หอยรู้เหนียวมัน
ถึงหญ้ามันคุมก็ไม่เป็นไรมันก็ได้แดด ดินมันมีดินมันคุมดินหน้าดินไว้พร้อมหญ้าถ้าหญ้ามันขึ้นมาบ่เป็นไร มันเห็นแนวอยู่แล้วเดี๋ยวเอามาปุ้ยมาใส่เดี๋ยวมันก็โต
มันก็โตเนาะ
ไม่ต้องไปสนใจหญ้าพอ
แต่แต่เราทำไถไว้ในก้อนน่ะดีที่สุด
ดิดมันนะไข่ดิดไปดูนะ
เห็นไหม
มันดีไทยก่อนนะ
รถมันไถอยู่ตรงนี้
ไข่แล้วพูดเรา